สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยฟางก็มาให้อาหารน้องแพะนะคะ มื้อเย็นของน้องแพะวันนี้เนี่ยก็คือทางปาล์มค่ะ ดูสิคะน้องแพะกินกันใหญ่เลย ช่วงนี้เนี่ยเป็นหน้าร้อนนะคะ อากาศเนี่ยก็จะร้อนมากๆเลยนะคะ ฟางเนี่ย ก็ต้องไปทำงานตากแดดนั้นร้อนมาก พอฟางให้ทางปาล์มน้องแพะเสร็จแล้วเนี่ย ฟางก็มาเล่นกับเจ้าตัวเล็กนะคะ เจ้าตัวเล็กตัวนี้ยังไม่มีชื่อเลยอยากให้ทุกคนตั้งชื่อให้น้องหน่อยนะ น้องเป็นตัวผู้นะคะ ช่วยตั้งชื่อให้น้องหน่อยนะ น้องน่ารักมากเลย ดูสิตัวเล็กน่ารักมาก ก็ดิ้นไปหนึ่งกลุ่มนะคะ ดูสิไม่มองกล้องด้วยนะคะ ไม่รู้ไปมองอะไร ดูความน่ารักของนางนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวคนเห็นพัดลมตัวนี้ไหมที่ฟางแขวนที่คอนะคะ น้องน่ารักมาก ตัวนี้เนี่ยนะคะก็คือพัดลมนักบินอวกาศพกพา ยู เอส บี ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเวลาที่ใช้เนี่ยไม่ต้องเสียบปลั๊กเลยนะคะ ก็แค่ชาร์จแล้วก็ถอดออกมาเนี่ยก็สามารถใช้ได้แล้วค่ะ ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับระดับได้ทั้งหมดสามระดับเลยนะคะ น่ารักมาก ใครจะพกพาไปเที่ยวก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นพัดลมที่จิ๋วแต่แจ๋วมากๆเลยค่ะ ใครสนใจจิ้มตะกร้าด้านล่างเลยนะคะ